เอา2ตัวเนาะจ้ะน้องแพทจ๋า2ตัวค่ะอุ้ยน้องกำลังจ่ายตังค์เลยน่ารักมากเลยอ่ะ การันตีคุณภาพแวะมาได้เซ็นทรัลอุบลนะคะ สวัสดีค่ะนี่ก็พบกับอีฟนะคะอีฟฟี่ยีนเดี๋ยววันนี้อีฟจะพาไปชมร้านอีฟฟี่ยีนนะคะ อยู่ที่เซ็นทรัลนะคะเซ็นทรัลอุบลราชธานีนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวประมาณบ่าย 2:45เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูว่าลูกค้าจะเยอะขนาดไหน แต่ว่าวันนี้เป็นวันเสาร์นะคะโอ้โหคนแน่นห้างมาก เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ โหบรรยากาศดีวันนี้มีแดด เมื่อวานฝนตกวันนี้มีแดด แต่ค่ำๆมาก็จะตกอีก อากาศดีมาก เราจะอยู่ชั้น2เดี๋ยวขึ้นตรงอควาเรียม เดี๋ยวขึ้นชั้น2อควาเรียมดีกว่า ว้าว เย็นมาก อ่ะตรงนี้จะเป็นท็อป อันนี้เป็นท็อป อันนี้จะเป็นยามาซากิเนี่ยขนมปังร้านนี้อร่อยมาก นะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไป เดี๋ยวค่อยลงมาชมข้างล่าง เดี๋ยวจะขึ้นด้านบนโหวันนี้คนเยอะ คนเยอะมาก เดี๋ยวจะขึ้นไปร้านอีฟฟี่ยีน ร้านสตาร์บัคนี่มีร้านสตาร์บัคใครแบบอยากดื่มกาแฟแบบชิลๆนี่เลยสตาร์บัคนะคะ coffee เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงโน้นวันนี้มีงานด้วย เยอะเลย โอ้ คนเยอะมากสถานการณ์โควิดก็ตอนนี้ก็ทุกอย่างก็เปิดแล้วนะคะ ประเทศก็เปิดแล้วทุกคนก็ออกมาทุกคนก็ได้รับวัคซีนกันครบแล้วนะคะ ตอนนี้เนาะ นะคะบรรยากาศก็ดีขึ้นนะคะ คนก็ออกมาจับจ่ายใช้สอยกันมากขึ้น อ่ะเดี๋ยวพาไปดูร้านนี้พี่ โอ้ โหเสื้อผ้าแฟชั่นก็สวย เยอะเลย นี่ตรงนี้ อันนี้จะเป็นงานอีเวนต์ อันนี้ก็จะมาเป็นรอบๆ แต่ว่าร้านอีฟจะอยู่ข้างบนชั้น2โซนแฟชั่น มีอาหารด้วยโหน่าอร่อยมากเลย มีน้ำส้มด้วยคุณ เพื่อสุขภาพ นี่ถ้าใครแบบกลัวหาร้านอีฟไม่เจอนะ ก็อควาเรียมเลยอควาเรียมมาขึ้นบันไดอควาเรียมนะคะ เดี๋ยวพาไปขึ้นตรงนี้บันไดอควาเรียม เดี๋ยวขึ้นไปชั้นบน นี่เลยขึ้นบันไดกัน มาเที่ยวได้นะคะ เดือนพฤษภาคนก็กำลังเยอะช่วงเปิดเทอม ช่วงเปิดเทอม เดี๋ยวขึ้นไปร้านอีปีน นี่ไงลูกค้ากำลังเต็มร้านเลยเร็วๆ โหลูกค้าแน่นมาก สุดยอดเลย ร้านอีฟฟี่ยีนดีเลยค่ะ โหแวะดูก่อนได้นะคะยีนเกาหลีสวยๆมาใหม่เลยค่ะ ลองได้นะคะเอา2ตัวเนาะจ้ะน้องแพทจ๋า2ตัวค่ะ2ตัวโอ้โหหยิบมาปุ๊บลูกค้ารับเลย2ตัวนะคะจัดค่ะเดี๋ยวใส่ถุงให้ลูกค้าก่อน จ้ะ <laughs> จ้า นี่แต่สวยๆนะคะ เลือกได้ลองได้เลยนะคะ มีหลายแบบหลายไซส์หลายเบอร์ค่ะจะมีเอว25นะคะอีฟจะเรียงไว้เป็นไซส์เลยมีเอว25 26 27 28นะคะชำระเงินกับน้องได้เลยนะคะ <laughs> แต่สวยๆ นี่เลยแบบอุ้ยน้องกำลังจ่ายตังค์แบบน่ารักมากเลยอ่ะโอ้ ขอบคุณมากเลยค่ะ เดี๋ยวอีฟขอดูของก่อนมีแต่ตัวสวยๆลูกค้าเลือกเสร็จแล้วเราก็ ขอบคุณมากค่ะ แวะมาอุดหนุนอีกนะคะจ้า <laughs> แต่สวยๆเลย ลองได้นะคะมีผ้าถุงให้ลองลองไหม นี่เราต้องจัดเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะยีนร้านอีฟแต่สวยๆนี้อยู่บนเซ็นทรัลนะคะ น้องกำลังจัดของ <laughs> ของเยอะ โอ้โหเต็มชั้นเลยแน่นๆอันนี้เอว28นะคะ สวยๆนะคะลองได้เลย ดูไหมคะเดี๋ยวแม่ค้าถอดให้ดู จ้ะ ใช่ค่ะถอดได้เลย ค่ะแต่สวยค่ะหนีบด้านหลังไว้ตัวนี้สวยๆเลยถอดหุ่นถอดปุ๊บ รับปั๊บใช่ไหม ค่ะลูกค้าน่ารักมาก สแกนพร้อมเพย์ได้เลยนะคะ ลูกค้าเลยสแกนโอ้3ตัวเลยแบบน่ารักมาก3ตัว500ค่ะ3ตัว500ราคาพิเศษนะคะรีบมานะคะก่อนหมดนะหมดก่อนนะคะ ค่ะ ค่ะ โอเคเดี๋ยวให้น้องถ่ายสลิปนะคะ วันนี้พี่ก็มาแบบชิลมากพี่ไลฟ์เสร็จพี่ก็มาเลยนี่ชุดแบบเป๊ะมากนะวันนี้ โหสุดยอดเลยเมื่อกี้โหมาทันลูกค้าพอดีมาช่วยน้องแพทขายใครที่แบบว่าผ่านไปผ่านมาแถวเซ็นทรัลเนาะชั้น2นะคะขึ้นบันไดอควาเรียมมาเลยอยู่ตรงนี้เลยนะคะเดินเข้ามาหาน้องคนสวยได้เลยน้องแพทคนสวยเนาะเดี๋ยวน้องแพทบริการให้เดี๋ยวหาให้ใส่ไซส์อะไรก็แวะมาได้เลยจ้าเดี๋ยวไปดูอีฟจัดร้านนะคะตอนนี้ลูกค้าเลือกเสร็จเราก็ต้องทำให้เรียบร้อยหนีบให้เรียบร้อยนะคะจัดระเบียบเรียบร้อยโหแน่นมากเอวนี้แน่นมากดูโห สุดยอดมาร้านนี้รับประกันว่าทั้งได้ชมทั้งได้ช็อปแน่นอนนะคะแต่ว่าเอาง่ายๆเรามาชมก่อนก็ได้ค่ะมาชมก่อนได้ นี่เลยอันนี้เอว26สวยๆเดี๋ยวอีแบ่ง25มา จัดสวยๆนะคะรอรับลูกค้าคนสวย ซาร่า สวยมากค่ะถ้าใครแบบอุ้ยชอบลุ้นชอบลุ้นแวะมาร้านอีฟเลยมีซาร่าด้วยป้ายหนังสวยมาก นะคะยูนิก็มี Uniqlo ตัวนี้กระดุมปั๊มแบรนด์เลย ให้ดู ข้างในยูนิ สวยๆมีหลากหลายแบรนด์นะคะเป็นแบรนด์เกาหลีญี่ปุ่นอิตาลีนะคะขาเทป ขาพับขาเทป slim แบบพับก็สวย ขาม้าก็จะมีขาม้านี่เลย ไฮโซมากสวยมาก ลองได้ มาที่ร้านเรามีโปรโมชั่นให้นะคะ1ตัว180 บาท2ตัว350นะคะ3ตัว500แล้วก็6ตัว1,000ไปเลย สินค้าการันตีใส่สวยทุกตัวค่ะดีดีดี ใส่สวยทุกตัวคืออีฟก็ไลฟ์มา2 ปีแล้วเนาะไลฟ์ใน Shopee ก็เป็น The Best Shopee ไลฟ์ใน Shopee เลยแล้วก็ขายออฟไลน์อ่ะขายมาเกิน 5 ปีแน่นอนเกือบ10 ปีแล้วตั้งแต่จบมหาลัยมานะคะก็เกือบ10 ปีแล้วการันตีคุณภาพแวะมาได้เซ็นทรัลอุบลนะคะแฟชั่นชั้น2ย้ำอีกแล้วนะย้ำอีกย้ำอีก โอเค สวยมากเนี่ยเราต้องเรียบร้อยเห็นไหมลูกค้าเลือกเสร็จปุ๊บติดกระดุมให้เรียบร้อย สวย ซาร่า ซาร่านะแม่นะนี่ไซส์เป็นไซส์เลยนะคะก็คือง่ายเวลามาร้านอีฟก็คือใส่25ก็ไปราว25ได้เลยใส่26ก็อยู่ที่ราว26 27นะคะแล้วก็28 29 30ก็ด้านหลังไปเลยค่ะเลือกได้สวยๆ26มีห้อยขึ้นอีกไหม หรือหมด
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูห้อยขึ้น
อ่ะห้อยขึ้นอีกเนาะ และนี่จ้ะจะมีรุ่นนี้ อันนี้จะสั้นกว่าตัวนี้นิดนึง สีดำกับสีนี้ตัวเองฟาดไป2ตัวเลยจริงๆ <laughs> ดูก่อนได้นะคะ เลือกได้ลองได้ค่ะ ดูก่อนได้ค่ะ มีไซส์มีเบอร์นะคะ ยีนเกาหลีมาใหม่สวยๆเลยค่ะ โอ้ลูกค้าจะไปแล้ว1ตัวสวยมาก ขอบคุณค่ะ แวะมาดูอีกนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ เดี๋ยวพี่จัดสวยๆให้ แวะมาเลยนะ สำหรับวันนี้นะคะ อีฟก็ขอลาไปก่อนนะคะ วันนี้โอ้โหวันนี้พามาชมโซนแฟชั่นอยู่ที่เซ็นทรัลนะคะ ก็จะมีร้านอีฟนะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ เด่นเป็นสง่าอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีโอ้โหหลากหลายร้านนะคะ อยู่ตรงนี้เนาะใครผ่านไปผ่านมาที่เซ็นทรัลก็แวะมาได้เลยนะคะ โซนแฟชั่นชั้น 2 ขึ้นมาได้อควาเรียมมาได้เลยจ้าโอเคสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวอีฟขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องอีฟฟี่ยีนนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆนะคะ รีวิวโหตลาดอะไรเงี้ยเดี๋ยวจัดให้นะคะ รีวิวห้างอะไรเงี้ยเดี๋ยวจัดให้ค่ะ แล้วก็รีวิวยีนสวยๆนะคะ แวะมาชมได้เลยเนาะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ